และสวัสดีครับน้าแขกนะครับผม
สวัสดีแขกครับ สวัสดีครับ คนนี้เป็นทายก
เป็นทายกครับนี่ครับทายกประจำ
นี่คุยกล้อง
วัดบ้านดงใหญ่นะครับผมนี่ครับ
คุยกล้องหน่อยวะนะ
เวลาไปวัดนี่ก็จะเห็นแล้วนะครับนำสวดนะครับ
คนนี้แหละครับ
คนนี้แหละครับ ผม
ชื่อทายก
มีพิธีการต่าง
มัคคทายก
ๆ อ่ามกทายกเนี่ยตอนนี้หวีก็หล่อเลยยังหล่อเหลาโอ้ยสมัยเป็นหนุ่มนี่หล่อจริงๆเลยนะครับนี่
คนนี้แหละครับ เป็นทายกครับ นี่ผมยังไม่ตัดนะครับ
สาวติดเกลียวเลยนะครับนี่
อันนี้ผมยังไม่ตัดครับเนี่ย
ทำขวัญนาคด้วยนะครับ
เป็นทำขวัญนาค
ทำขวัญนาคด้วย
ทำขวัญนาคลองไตเติ้ลสักหน่อยไหมครับขวัญนาค
อ๋อ ลองลองนิดนึงครับขวัญนาคนี่
เพื่อที่จะได้โฆษณาหน่อยครับ
จะจะไตเติ้ลยังไงครับ โฆษณาหน่อย
ลองนิดนึงครับขวัญนาคครับ
เดี๋ยวจะวางลิงก์เบอร์โทรให้ข้างล่าง
ครับ
เผื่อตอนนี้รับได้ไหมขวัญนาคได้รับไหมครับ
เอาไตเติ้ลไตเติ้ลลองดู
ตอนนี้รับอยู่ใช่ไหม
เอาจักหน่อยก็
ตอนตอนตอนนี้เข้า
เขาจะออก
ตอนนี้ได้รับไหม
พรรษาเข้าพรรษายังไม่ได้รับ
ออกขาวเลยนี่
ไม่หมายถึงว่าเราเราก็ยังรับงานอยู่ใช่ไหมเรารับงานอยู่เอาลอง
เอาเชิญ
เอา
สักหน่อยหนึ่ง
ครับลองสักหน่อย
ลอง
แล้วก็บอกเบอร์โทรมา
เอารับงานนั่นแหละ มีพอหนักไอ้มากก็รับ
เขาจะออกดูเลยดิ
อ่าออกในยูทูบ
อ่าลองดูนิดนึงครับ
เอาลำดับเดือนเลยเนาะ
ลำดับเดือนก็ได้ครับลำดับเดือน
ครับผม
เริ่มต้นอะไรแล้ว
ขวัญหนัก
พอได้ สี่เดือน ดูเหมือนว่านานละแม่ มีรอตนาฟัน มิเคยจะเว้นเกิดมา เป็นวันได้รับแต่ ลำบากอยากเย็น ทุกชั่ว
โอ้ดีเลยครับนี่ดี
โม
ดีมากครับ
งยาม พอหาเดือน ขึ้นมาใหม่ๆดูท้อง ก็ใหญ่ ใครๆก็ถามมาจะคลอดเมื่อไร ถามไทย
โอ้เยี่ยมเลยครับเพราะมากเลยครับขอบคุณมากครับบอกเบอร์โทรมาด้วยครับเผื่อติดต่องานนะครับ
เอาความ
บอกเบอร์โทรบอกเบอร์โทร
จำได้ไหมครับเบอร์โทร
เบอร์โทรจ้ะ
บอกเบอร์มาเลยครับตอนนี้
ศูนย์เก้าสาม
จะ ครับ
สามเจ็ดหกศูนย์
ครับ
แปดหกสี่
ครับนี่เบอร์นะครับผม
ทำเรียกขวัญนาคได้
ทำเรียกขวัญนาคได้นะครับ
อืม
ติดต่อมาได้เลยนะครับตามเบอร์นี้เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับผม
อันนี้ อันนี้ตาอ้อนแกจะตัดผมแกขึ้นมาก็เลย
ตัดทรงอะไรครับเนี่ย
จะตัดทรงรองทรง
อ๋อตัดรองทรงอะไร
รองทรงหวีเป๋ชื่อรองทรงหวีเป๋
ไม่หมายถึงรองทรงกลางรองทรงสั้นรองทรง
รองทรงกลางหวีเป๋
โอเครองทรงกลางหวีเป๋โอเคครับ
ครับผมครับผมครับผม
ทำไงก่อนอาจารย์อ้อน
รองทรงกลางหวีเป๋นี่ผมผมจะตัดให้ดูนะครับรองทรงกลางหวีเป๋
เบอร์ ครับ
เราก็เอาจากนี้มานี้ดูนะครับ
ครับ ดูแล้วนายแบบนี้จะไม่ไว้ใจอาจารย์อ้อนใช่ไหมครับ
ไว้ใจ
ก็เลยหวีเป๋ไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ครับเขาไม่เขากลัวเราแสกผมไม่ตรง
อ่าใช่ใช่ใช่
นี่ดู
ใช่ใช่
รองทรงหวีเป๋นี่เราขึ้นแบบนี้นะระหว่างริมหูเหนือคิ้วนะ
ครับ ครับ ครับ
เอาจัดการเลยลองทรงหวีเป๋ครับ
จัดการไปเลยนะครับ โอ
ลอ้งทรงหวีเป๋
จะได้ไหมเนี่ยลองทรงหวีเป๋เนี่ย
ครับนี่ลองทรงหวีเป๋
จะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้ได้
มันหวาดเสียวนะเนี่ย
ไม่เสียวไม่เสียว วิธีทำ
หวาดเสียวนะครับผม
วิธีทำของช่างใหม่นะครับ
ครับเนี่ยช่างใหม่ทำตามแบบนี้เลยนะครับผมช่างใหม่
ถ้าตัดไม่เป็นให้ทำแบบนี้
ถ้าใครตัดไม่ได้ก็พามาหาอาจารย์อ้อนเลยนั่งเครื่องบินมาเลยครับ
พามาหาอาจารย์อ้อนเลยครับเบอร์โทรก็บอกแล้ว
ครับเกิดจะมี
อันนี้เป็นพ่อนาค
อ่าลูกศิษย์หรือลูกหาหรือเพื่อนๆที่ดู YouTube อยู่แล้วก็ตัดตามอาจารย์อ้อนแล้วเขาทำต่อไม่ได้ทำไงอาจารย์อ้อนเนี่ย
เดี๋ยวจะบอกวิธีให้ดูไปเรื่อยๆครับ
จะบอกเคล็ดลับนะครับอ่าตอนนี้ตอนนี้อ่าเอาโอเค
พยายามติดตามไปเรื่อยๆ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ
ตามไปเรื่อยๆนะครับตามมานะครับตามมา
ต้องขึ้นให้ได้ขนาดนี้นะ ทำแบบนี้นะถ้าเอาสูงกว่านี้ก็เป็น
อืม แล้วแล้วแล้วเราดูยังไงครับในขึ้นสูงขึ้นต่ำขึ้นอะไรตรงนี้อ่าเราวัดมา
อ่าถ้าถ้าลองทรงสูงก็อยู่ในอยู่ในแนวติ่งหูนี้มาติ่งหูนี้
ครับ โอเค
ถ้าลองทรงกลางก็อยู่กลางหูนี้มากลางหูนี้
โอเคโอเค
ครับ
ลองทรงต่ำ
ถ้าลองทรงต่ำก็ติ่งหูนี้
ติ่งหูด้านล่างเลยนะครับโอเคแล้วด้านนี้ล่ะด้านจรนี่จะสำคัญ
มาติ่งหูด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันดูนะครับ
ด้านจรนะครับ
เราก็ดูว่าฝั่งนี้เราขึ้นขนาดไหน
ครับ อ่าเราจำได้ไหมครับเนี่ยครับ
จำได้นี่เอาไม้บรรทัดมาวัดคิ้วไง
อ่าวัดคิ้วอ่าเอาตรงคิ้วเอาตรงคิ้ว
อ่าวัดคิ้วไงอ่าวัดคิ้วปุ๊บ
ครับถ้าจำไม่ได้เรียบร้อยท่านมัคคทายกเนี่ยจะ
อ่ะโอ้ ถ้าจำถ้าจำไม่ได้ก็คือคนหน้าเบี้ยว
จะต้องจัดการเลยผมไม่รู้แหละถ้าสั่งผมเตะผมเตะก่อนเลยนะเนี่ย
อืม <laughs> ช่างไม่กลัว
ท่านมัคคทายกบอกว่าจัดเลย
พรุ่งนี้วันพระด้วยนะพรุ่งนี้วันพระด้วยนะเออแกจะต้องไปกราบพระอีก
ผมจัดเลย พรุ่งนี้วันพระนะครับอ่าโอเค ใช่ใช่จะกล่าวบูชาพระ
แกจะไปกราบพระอีก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปทำบุญที่วัดบ้านดงใหญ่นะครับผมนี่ครับ
เออนี่แหละทรงนี้แหละแกค่อยดู
เอาทรงนี้นะครับทรงนี้เดี๋ยวเจอทรงนี้แน่เลยที่ที่วัด
เออ เจอทรงนี้แน่นอนแกจะไปกราบพระ
โอ้โหหล่อขึ้นเลยครับหล่อขึ้นเลยครับ
นี่ หล่อขึ้นอ่าดูนะครับ
หล่อขึ้นเลยครับหล่อขึ้นเลย
นี่การขึ้นแบบนะครับนี่
ครับนี่การขึ้นแบบนะครับการขึ้นแบบอ้าวต่อยังไงทีนี้
การขึ้นแบบ ต่อคือ
ต่อยังไงใช้เบอร์อะไร
เราเราสวมเบอร์หนึ่งมา
ใช้สวมเบอร์หนึ่งนะ
ครับจะใช้ตัวนี้หรือตัวไหนก็ได้
ใช้สวมเบอร์หนึ่งมานะครับ
ครับ
จะเป็นตัวไหนก็ช่างเลยครับสวมเบอร์หนึ่งมา
ตัวไหนก็ช่างสวมเบอร์หนึ่งมาเผินขึ้น
แล้วไถยังไง
สามสิบห้าองศา
สามสิบห้าองศา
ตั้งฉากขึ้นยังไงก็ได้
แล้วใครจะเอาอะไรไปวัดทำไมถึงจะรู้ว่าเป็นสามสิบห้าองศาครับ
เอา กระดกกระดกกระดก
เอากระดกนี่คือสามสิบห้าองศา
ขับกะเอากระดกกระดก
ถ้าผมเรียนตกวิชาคณิตศาสตร์หรือวิชา วาดเขียนหรือวิชาเลขาคณิตเนี่ย จะคิดยังไง
กระดก คำว่ากระดก
อ่ากระดกอ่ากระดกสามสิบห้าองศากระดกอืม
เออกระดกกระดกกระดกอืม ถ้าเขาวัดชีพจรเขาก็เอาว่าหนึ่งสองสามนั่นแหละคือเออหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเอาจะวัดชีพจรอ่า หลักการเยอะเหลือเกินนะครับอาจารย์อ้อนกันงาแต่ไม่รู้ทำถูกหรือผิดแหละครับ
ถูกไม่ถูกไม่รู้ดูนะ
หลักการเยอะเหลือเกินครับ
กระดกกระดกกระดกอืม
กระดกอย่างเดียวนะครับกระดก
กระดกกระดกกระดก
อย่าไปคิดมากนะครับกระดกอย่างเดียว
แล้วจับหูเขาไว้ไม่ให้เขาเอียง
อ๋อต้องจับหูด้วยนะครับผม
ไม่งั้นเขาเอียงหนีเรา
ครับ
เราก็ไม่ได้สามสิบองศา
ใช่ต้องกระดกอย่างเดียวเลย
นี่ กระดกกระดกกระดกดูนะครับนี่
ครับ
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันดูนะครับ
ครับ
กระดกกระดกกระดก
อ๋อกระดกมาอย่างนี้เลยนะครับกระดกมาอย่างนี้เลย
สามสิบองศา คือคือถ้าถ้ากระดกสี่สิบองศาคือมันทะลุไปทั้งหัวนั่นแหละ
อ๋อถ้าสี่สิบองศาไปงั้นถ้าสามสามสิบองศาสามสิบห้าองศาก็จะเอียงเอียงเงี้ย
อืม มันกระดกกระดกเอียงเอียงนิดนึงครับนี่
อืม
ดูนะครับนี่
อันนี้ใช้ความรู้สึกของอาจารย์อ้อนหรือเปล่าถ้าจะบอกคนอื่นจะเข้าใจกันไหมเนี่ย
ให้เข้าใจวิธีขึ้นทรงก็พอแล้ว
อ๋อขึ้นทรงนะมันจะเป็นสำคัญ
แล้วก็เวลาทำก็ค่อยๆทำเอานี่
ครับรูปแบบจะสำคัญการวางขีดสำคัญมากอันนี้เรามาลบเหลี่ยมเฉยๆว่ากันง่าย
เออการวางขีดสำคัญ เอามาลบเหลี่ยมมันเฉยๆ
ครับลบเหลี่ยมเฉยๆจะให้ง่ายสำหรับคนที่ฝึกหัดใหม่
นี่ ง่ายๆสำหรับคนที่ฝึกหัดใหม่
คนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็กราบเท้าขอโทษนะครับผมกราบ
ครับทีนี้มาดู ทีนี้มาถอดมาถอดฟันเบอร์หนึ่งออก
ถอดแล้วนะครับถอดแล้ว
ปรับ ศูนย์จุดหนึ่ง
อ่าปรับลงล่างสุดใช่ไหม
ลงล่างสุดแล้วกระดกเหมือนเดิมดูนะ
ศูนย์จุดอ่ากระดกอีกกระดกอีก อ่ากระดก
กระดกกระดกกระดก
อ่ากระดกรอบเลยนะกระดกเนี่ยมาดูตรงมุมนี้จะได้รู้ครับด้านมุมนี้ครับ
เออกระดกอย่างนี้รอบเลยครับนะ มาดูด้านมุมนะครับมาดูตรงนี้
ครับด้านตรงมุมนี้ครับสำคัญ
ถ้ามันเป็นขอบเป็นขอบอย่างนี้เราดูตรงมุมนี้นะ
ครับสำคัญตรงมุมนี้แหละครับนี่ต้องจำตรงนี้ไว้
อ่ะ กระดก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  เห็นไหมครับ
ต้องกระดกอย่างเดียวนะครับเนี่ย
อ่าด้านบนเนี่ยคือสามสิบองศาแค่นั้นแหละ
ครับ ทรงนี้เราจะเรียกเป็นทรงกระดกได้ไหมครับ
ถ้าว่าไปก็จะไปขัดหูผู้รู้อีก เอาทรงรองทรงกลางก็พอแล้ว
เอาลองทรงกลางก็พอนะครับอย่าเพิ่งเป็นทรงกระดกเลยเดี๋ยวจะเป็นศัพท์คำใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวก็จะ
ครับ อย่าไปทรงกระดกเลย สับคำใหม่ขึ้นมาอีกครับ
กลายเป็นทรงกระดกอย่างเงี้ย
ครับทีนี้ดูรอบหัวเลยครับที่ผมขึ้นมา
เขาจะเรียกว่ารองทรงกระดกได้ไหมครับ
ได้แต่ว่าก็อย่าไปลงเลยเขาจะว่าเรา นี่เขาเรียกว่ารองทรงกลางหวีเป๋เท่านั้นแหละ
นะครับหวีเป๋อาจารย์อ้อนนี่
ดูนะครับรองทรงกลางหวีเป๋
หาคำศัพท์ใหม่ๆมาเรื่อยเลยครับครับ
ครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาสรุปหลังจาก เราก็บอกว่าหลังจากใช้รองทรงกระดกปรับเบอร์ศูนย์จุดหนึ่งแล้วเราก็เอาหวีมาเก็บขอบอย่างนี้ครับเนี่ย
อ่าตัด เอาเอาหวีเอาหวีสร้างแบบมาเก็บ
เอาหวีสร้างแบบมาเก็บขอบ
ขอบนะครับ
เก็บขอบอย่างนี้อย่างนี้นะครับเนี่ย
ครับ
คือทำให้มันดูกลมกลืนอย่างนี้นี่ พอเราดูเสร็จลองดูสิครับนี่พอเราเก็บขอบเสร็จ
ครับ
ผมขอบมันก็จะหายไปเห็นไหมครับ
เก็บขอบอย่างเดียวนะครับตอนนี้เก็บขอบอันไหนมีขอบเหลืออ่าอ่าก็เก็บก็เก็บนะ
เออที่สมมติตรงนี้มีขอบเนี่ยอย่างนี้ครับเนี่ย เก็บอย่างนี้ครับเนี่ย
ใช้สายตานะครับ ถ้าสายตาเอียงหรืออะไรอย่างนี้ก็จะ
ใช้สายตา ครับ
จะจะไม่เท่ากันเนาะ
ถ้าสายตาเอียงก็เอียงหัวตาม
อยู่ที่ช่างด้วย แล้วมันอยู่ที่ช่างนะ
ครับอยู่ที่ช่างครับ
อันนี้ต้องโทษช่างนะไม่ใช่โทษคนอื่น
เราต้องดูอย่างนี้วิธีดูคือ
ครับ
จากจุดหูมาคาง
ครับ
สามเหลี่ยมปึ๊บด้านคูณด้านแล้วมันจะเท่ากันพอดีหวีข้างบนลงมา
ด้านคูณด้านหรือกว้างคูณยาวคูณสูง
ไม่ใช่อันนั้นกว้างคูณยาวคูณสูง
ฐานคูณฐานคูณอะไร
ครับ
ผมก็ไม่รู้หรอกผมก็มั่วเดี๋ยวอาจารย์อ้อนจะโดนด่าอีก
ด้านคูณด้านคูณฐาน ด้านคูณด้านคูณฐานยกกำลังสอง
กว้างคูณยาวคูณสูงยกกำลังสอง square root เอา
square root หนึ่งเหลือสามเหลี่ยมพอดี
เอาว่ากันไป ครับ
สามเหลี่ยมพอดีเชื่อ
อย่าไปคิดตามอาจารย์อ้อนนะประสาทแดก
เราหาจุดสามเหลี่ยมอย่างนี้ครับ
ไม่แต่เราก็ทำตามแบบนี้เราไม่ต้องไปคิดไอ้เรื่องหลักสูตรเรื่องอะไรพวกนั้นมัน
ครับ อ่าเราเอามาเป็นแบบ
อ่า เราเป็นแบบนะครับด้านหน้านะครับเนี่ยเสร็จเรียบร้อย
ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยก็ไม่ต้องตัดของเขาเลยครับนี่ลองทรงนี้แล้วผมเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ เปลี่ยนใบเรียบร้อยแล้วนะครับผมเปลี่ยนใบมีดนะครับ
เปลี่ยนใบเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนใบมีดเรียบร้อยเสร็จนะครับดูนะครับ
ตอนเปลี่ยนใบมีดนะครับผม อาจารย์อ้อนใช้ใบมีดของอะไรนะครับ
ผมใช้ใบมีดโกน Gillette London Bridge
สีส้ม
สีส้มจากอเมริกาชุบพรีเมียม
โหวัสดุอย่างดีเลยของยิเลตนี่แน่นอนอยู่แล้วครับ
หา หาซื้อได้ตาม
แล้ว ตาม
ท้องตลาดร้านขายเสริมสวย
ท้องตลาด ร้านขายเสริมสวยทั่วไปและร้านชั้นนำทั่วไปนะครับยินเลนลอนดอนบริดจำเอาไว้ว่ากล่องสีส้มนะครับ
ทั่วไป ครับ ครับกล่องสีส้ม
แล้วในกล่องนี้หนึ่งร้อยใบ
ร้อยใบมีราคาตั้งแต่ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยใบราคาแค่ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบไม่แพงเพราะกล่องหนึ่งมีอยู่สิบอันสิบอันหักได้ครึ่งหนึ่งเป็นยี่สิบนะครับโอ้คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
ไม่แพงครับ ครับผม ครับสวัสดี
แล้วคมมากเลยครับคมมากเลยอ่าอาจารย์อ้อน
ครับ เดี๋ยวผมกันให้ดูนะครับ
แล้วจะมีลิงก์ถ้าใครสนใจก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านในคลิปนะครับด้านด้านล่างของคลิปนะครับ
ดูนะครับ ดูวิธีการนะครับดูนะครับ
เข้าไปดูนะใครอยากจะซื้อสั่งซื้อืได้เลย
ป ดกันธรรมดาเป็นรูปตัว เอส นะครับนี่ถ้าเป็นผู้สูงอายุเราจะไม่กันเป็นตัว
ครับ
แอล ครับ
ครับ
คือ
ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ถ้าเป็นผู้สูงอายุอย่างนี้ถ้าเป็นผู้ต่ำอายุแล้วครับ
ถ้าผู้ต่ำอายุเราจะกันเหลี่ยมกัน แอล
เราจะกัน L นะอันนี้ส่วนมากจะกันเป็นตัว
อ่า
S ใช่ไหมฮะ
กันเป็นตัว เอส เป็นรูปรอยตีนผมเก่าเขานี่อย่างนี้นี่ตัวเอสนี่คือโค้งนะครับนี่
อ๋อ อ๋ออ๋ออย่างนี้เลยนะครับโอเคโอเคเข้าใจแล้วครับเข้าใจเข้าใจ
ครับ เข้าใจเข้าใจเข้าใจครับ
เข้าใจ
คือด้านหลัง
นี่ต้องขูดให้ละเอียดนะครับด้านข้างดูด้านข้างอ่าดูด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับ
ครับดูด้านหลังก่อน ดูด้านข้างตรงนี้นะอย่างนี้
อ่าด้านข้างตรงนี้จะสำคัญแล้วก็ด้านตรงจร
แล้วก็ทำทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้กืด
ครับ โหคมมากเลยนะครับผม
กืดกืดแล้วก็ แล้วก็ดึงอย่างนี้ดึงกืดลงมายาวๆ
ครับ โอเค
อันนี้ก็ดึงยาวดึงยาวมาดูข้างข้างขวา
อันนี้ดึงยาวมานะครับ ข้างขวานะครับผม
ตัวเอส ตัวเอส เนี่ยมันจะเป็นปืดอย่างนี้
ครับตัว เอส นะครับใช้ตัวเอส
ปื ดปืดปืดแล้วก็ทำปลายมีดจิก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 
อาจารย์อ้อนตกภาษาอังกฤษหรือเปล่าครับ
ตก
ตัว เอส ของอาจารย์อ้อนเนี่ยมันจะคล้ายๆตัวอะไรเนี่ย
ก็เราก็นึกถึงว่าตัว เอส กลับหน้าตัว
อ่าอ่าตัว
เอสกลับหลัง
เอสเอาโอเค
ครับตัว เอส มีสองอย่างถ้าเราเขียน
มันมันจะเป็นตัว เอส กลับหน้ามันเป็นตัวเออกลับหลังมันเป็นตัวกลับหลังถ้าเป็นรอเรือก็เป็นรอเรือกลับหลังนะครับผม
กลับหลังสองทางฝั่งซ้ายฝั่งขวา ครับผมแต่ตัว เอส มันจะสวยกว่า
ครับ
โค้งสวยกว่าโค้งข้างหูก็สวยกว่า
โอ้โห มีดโกนสุดยอดเลยนะอาจารย์อ้อนคุ้มเลยนะมีดโกนของยิเลตนี่ใช้คุ้มเลยนะครับ
จับหูไว้อืม ใช้คุ้มคุ้มจริงๆ
เพราะลูกค้าก็จะไม่มีสะดุดไม่มีเจ็บนะครับผมสนใจก็มีลิงก์ให้ด้านล่างนะครับผมสนใจจะมีลิงก์ไลน์สั่งซื้อได้เลย
ครับ สั่งซื้อได้โดยตรง จาก
โดยตรงจากบริษัทเลยนะครับส่งซื้อจากบริษัท
ลอนดอน บริด อืม
จากบริษัทเขาเลยสั่งซื้อได้เลย หรือเราจะไปซื้อตามร้านชั้นนำก็ได้การเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าทรงนี้มีจุดเด่นอยู่ตรงไหนครับการหวีใช่ไหม
ครับกันกันเสร็จแล้วครับสรุปได้เลยครับเนี่ย สรุปครับ การหวีผมนี่ครับเนี่ย
อ่าการหวีผมแบ่งผมแล้วก็หวีอย่างนี้นะครับเนี่ยครับทรงนี้จะเป็นการหวีผม
เราเช็คผมอย่างเงี้ย เขาหวี เพราะ ก่อนก่อนที่เขาจะให้เราตัดเนี่ยเขาหวีก่อนนะครับเนี่ย
อ่าอาจารย์อ้อนแบ่งผมนะครับ
เขาหวีให้เราเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าหวีให้เรียบร้อยแล้วเขาเรียกทรงอะไรนะ
เขาหวีเลย
ลองทรงกระดก
ลองทรงกระดกหวีเป๋
หวี หวีเป๋โอเคลองทรงกระดกหวีเป๋ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบ
ครับเสร็จแล้วครับสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นหมอนาคด้วยนะครับ
สวัสดีครับอันนี้หมอหมอนาคแล้วก็เป็นมกทายกที่วัดนะครับพรุ่งนี้เจอกันวันพระนะครับสวัสดีครับผมและขอบคุณมากครับนายแบบ
ทำขวัญนาค เมฆทายกด้วยครับครับ ครับวันดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นหมอ